คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆคะเรามาดูแนวทางรวมหวยหุ้นนะคะ ในตารางรวมหุ้นนะคะเพื่อนๆตารางรวมหุ้น งวดประจำวันที่ 12 เดือนมีนานะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปดูผลของวันที่ 11 ก่อนเลยนะคะ วิ่งเลข 0 รูดเลข 5 นะคะ เพื่อนๆมาดูนิเคอีตอนเช้านะคะ 984 ค่ะ ไม่เข้านะคะ 28 ไม่เข้าค่ะ ช่วงบ่ายนะคะ 164 ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ แล้วก็ 08 ก็ไม่เข้านะคะ มาดูจีนช่วงเช้านะคะ 977 ต้องไม่ได้เจาะเลขเบิ้ลให้ไม่เข้านะคะ 48 ก็ไม่เข้าค่ะเพื่อนๆ ในตารางนะคะไม่มีเลข 8 เลยค่ะ แล้วก็ช่วงบ่ายนะคะ 637 637 ก็ไม่เข้านะคะ 03 เราเข้าตรงๆนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลข 0 นะคะ ก็เข้านะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาดูห้างเส็งช่วงเช้านะคะ 1 2 3 อันนี้เราไม่เข้านะคะ 71 ก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ ช่วงบ่าย 561 ไม่เข้านะคะ 09 เพื่อนๆท่านไหนที่วิ่ง 0 ก็จะเข้า 09 นะคะ มาดูไต้หวันค่ะ ไต้หวัน 956 นะคะเพื่อนๆ 956 เพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลข 5 นะคะ เป็นสายวิ่งรูดเนาะก็จะเข้า 56 นะคะ แล้วก็ 89 เราไม่เข้านะคะ ส่วนเกาหลีนะคะเพื่อนๆ เกาหลีออก 178 นะคะ อันนี้เราก็ไม่เข้านะคะ 47 นะคะ เราเข้าตัวกลับค่ะ เราเข้าเป็นตัวกลับนะคะ เรามาดูสิงคโปร์กันต่อนะคะ เราเข้าตรงๆนะคะเพื่อนๆ 01 เนาะ ตรงๆ 29 นะคะ เราเข้าตรงๆนะคะเพื่อนๆ อียิปต์นะคะ 135 เพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลข 5 นะคะ ก็คือเข้านะคะเพื่อนๆ แล้วก็ 75 รูด 5 ก็คือเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ รัสเซียนะคะ 015 ค่ะเพื่อนๆ เราเข้าตัวกลับนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่รูด5ก็คือเข้านะคะเพื่อนๆแล้วก็05เราเข้าเป็นตัวกลับค่ะ รูด5ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะรัสเซียเนาะส่วนเยอรมันนะคะ939นะคะเพื่อนๆ939เราไม่เข้านะคะ14ค่ะ14 14เราก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆเสียดายมากเลยนะคะเลขในตารางรวมหุ้นมีเลข1กับเลข4แต่ต้องไม่ได้เจาะให้นะคะเพื่อนๆส่วนอังกฤษนะคะ696ค่ะ696ไม่เข้านะคะ36ก็ไม่เข้านะคะดาวโจนส์นะคะเราเข้าเป็นตัวกลับอ๋อเพื่อนๆคะเราเข้าตรงๆตรงนี้ด้วยค่ะ มีเสียงหมาด้วยนะคะเพื่อนๆ เราเข้าตรงๆนะคะแล้วก็ตัวกลับตรงเลขกันด้วยนะคะ20เนาะแล้วก็28เราไม่เข้านะคะเพื่อนๆเราไปตามกันต่อเลยนะคะ ถ้ารูด5ก็คือ เข้าอียิปต์กับรัสเซียนะคะเพื่อนๆเราไปตามกันต่อเลยนะคะของวันที่12ค่ะ เลขในตารางหุ้นนะคะเพื่อนๆมีเลข8เลข6เลข0เลข1เลข3เลข4แล้วก็เลข7นะคะเพื่อนๆเลขเด่นจะอยู่ตรงกลางตารางเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆเด่นเลข1กับเลข3ค่ะ เลข1นะคะมี11นะคะ12 14 18นะคะส่วนเลข3นะคะเพื่อนๆมี31 34 35แล้วก็38นะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลข0ค่ะ กันเลข0นะคะ มี00 01 03แล้วก็06ค่ะส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆ04 63 74ตัวสุดท้ายก็คือ76นะคะเพื่อนๆส่วนเพื่อนๆที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลข1รูดเลข3นะคะวันนี้เนาะเพื่อนๆคะต้องเน้นย้ำไว้ทุกคลิปนะคะซื้อหวยอย่าลืมนะคะ ซื้อตัวกลับด้วยค่ะ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะรวยๆเฮงๆปังๆค่ะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย